สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมทุกๆท่านครับผม วันนี้ครับวันที่ 8 ธันวาคมครับ ผมมีมาฝาก 7 คู่อย่างเช่นเคย คู่แรกครับจะเป็นคู่ระหว่างทางด้านฟูแล่มครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านปืนใหญ่อาร์เซนอลคู่ที่2ครับเป็นทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านไบรตันคู่ที่3ครับเป็นทางด้านอิปสวิชครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านบอร์นมัธคู่ที่4ครับเป็นทางด้านท็อตแนมทอสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านสิงห์บลูเชลซีคู่ที่5ครับเป็นทางด้านนาโปลีครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านลาซิโอคู่ที่6ครับเป็นทางด้านแอตมาดริดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเซบีย่าคู่ที่7ครับเป็นทางด้านโวล์ฟสบวร์กครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านไนท์ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดถูกใจกด Subscribe และอย่าลืมครับกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางพวกเราส่วนใครครับที่อยากจะเข้าบ้านเขียวสามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับตอนนี้ครับผมกำลังจัดกิจกรรมแจกเสื้อกีฬาพรีเมียมกระเป๋านาฬิกาลำโพงและอื่นๆอีกมากมายครับใครสนใจครับคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างทางด้านฟูแล่มครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านปืนใหญ่อาร์เซนอลครับคู่นี้ครับเตะกันตอน3ทุ่มตรงครับที่สนามคาเวนคอตเทจแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนครับ-1 ลูกสถิติการเจอกัน5นัดล่าสุดครับฟูแล่มครับชนะ1ครับอาร์เซนอลครับชนะ2ครับและเสมอกันไป2เกมนัดล่าสุดครับฟูแล่มครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ที่2-1ตารางคะแนนล่าสุดครับฟูแล่มครับแข่ง14ครับชนะ6เสมอ4แพ้4ได้21เสีย19มี22คะแนนอยู่ที่6ของตารางส่วนทางด้านอาร์เซนอลครับแข่ง14ครับชนะ8เสมอ4แพ้2ได้23เสีย20มี28คะแนนอยู่ที่3ของตารางวันนี้ครับฟูแล่มครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีทางด้านโรลิโก้ครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านเนสันครับกับอีวอนบี้ครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมรุกส่วนทางด้านอาร์เซนอลครับมาในแผน 4-3-3 ครับมีทางด้านมาติลิลี่ครับฮาแวตครับแล้วก็ซาก้าครับยืนเป็น3ประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตูฟอร์ม5นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านฟูแล่มครับชนะ3เสมอ1แพ้1นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะไบรตันไปได้แบบสบายๆครับที่3-1ส่วนทางด้านปืนใหญ่อาร์เซนอลครับชนะ4เสมอ1นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้แบบสู้ไม่ได้เลยครับที่2-0คู่นี้ครับนัดล่าสุดครับชนะกันมาทั้งคู่ครับเจ้าบ้านครับคืนฟอร์มเก่งครับด้วยการเอาชนะไบรตันมาได้ในนัดที่แล้วครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลครับฟอร์มยังดีอย่างต่อเนื่องครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่ามันสูงไปครับเจ้าบ้านฟูแล่มครับเล่นในบ้านได้ดีอยู่แล้วครับและปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเกมเยือนครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแล้ววันนี้ถ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลจะชนะนะครับคงชนะไม่ขาดเผลอๆมีแบ่งแต้มกันด้วยครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 2-1 หรือไม่ก็ 2-2 ครับคู่ที่2ครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านไบรตันครับคู่นี้ครับเตะกันตอน3ทุ่มตรงครับที่สนาม King Power Stadium แฮนดิแคปครับเปิดมาที่ทีมเยือนครับ-0.5/1 สถิติการเจอกัน5นัดล่าสุดครับไบรตันครับชนะ2ครับและเสมอกันไป3เกมนัดล่าสุดครับเลสเตอร์ครับเปิดบ้านเสมอไปแบบสุดมันครับที่2-2ตารางคะแนนล่าสุดครับเลสเตอร์ครับแข่ง14ครับชนะ3เสมอ4แพ้7ได้19เสีย28มี13คะแนนอยู่ที่16ของตาราง ส่วนด้านไบรตันครับแข่ง 14 ครับชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ 3 ได้ 23 เสีย 20 มี 23 คะแนนอยู่ที่ 5 ของตาราง วันนี้ครับเลสเตอร์ครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีทางด้านเจมมี่วาร์ดี้ครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านคันนุสครับกับแม็กเคเทียครับยืนซ้ายขวาช่วยเล่นเกมลุกส่วนด้านทีมเยือนอย่างไบรตันครับมาในแผน 4-2-3-1 เช่นเดียวกันครับมีทางด้านเปโดครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีโทมัสกับไซมอนครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านเลสเตอร์ครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านอัดเวสต์แฮมไปได้แบบสบายๆครับที่3-1 ส่วนด้านไบรตันครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นัดล่าสุดครับออกไปโดนฟูแล่มอัดมาที่3-1 คู่นี้ครับเจ้าบ้านครับเลสเตอร์ซิตี้ครับอย่างที่รู้ๆกันครับว่านัดที่แล้วเนี่ยได้เปลี่ยนโค้ชมาเป็นรุดฟานิตลอยครับแล้วก็โชว์ฟอร์มเก่งครับอัดเวสต์แฮมไปได้ส่วนทางด้านไบรตันครับวันนี้ครับยังมีตัวเจ็บอยู่เยอะครับและต้องมาเยือนทางด้านเลสเตอร์ครับที่กำลังโชว์ฟอร์มเก่งกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่ายากครับที่ไบรตันครับจะมาเอาชนะเลสเตอร์ในบ้านได้ครับเพราะในตอนนี้ครับทีมยังไม่พร้อมเท่าไหร่สกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 2-0 หรือไม่ก็ 2-1 ครับคู่ที่ 3 ครับเป็นทางด้านอิปสวิชครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านบอร์นมัธครับคู่นี้ครับเตะกันตอน 3 ทุ่มตรงครับที่สนามพอร์ตแมนแฮนดิแคปครับเปิดมาที่ทีมเยือนครับลบปอสถิติคู่นี้ครับเคยเจอกันมา 4 เกมครับแล้วก็เสมอกันไปทั้งหมดครับนัดล่าสุดครับอิปสวิชครับเปิดบ้านเสมอไปที่1-1 ตารางคะแนนล่าสุดครับอิปสวิชครับแข่ง 14 ครับชนะ 1 เสมอ 6 แพ้ 7 ได้ 23 เสีย 25 มี 9 คะแนนอยู่ที่ 18 ของตารางส่วนด้านบอร์นมัธครับแข่ง 14 ครับชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 5 ได้ 21 เสีย 19 มี 21 คะแนนอยู่ที่ 9 ของตารางวันนี้ครับอิปสวิชครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีทางด้านดีแลบครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีทางด้านเวลเบิร์กกับแจ็คครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกส่วนทางด้านบอร์นมัธครับมาในแผน 4-2-3-1 เช่นเดียวกันครับมีทางด้านเอวานุสันครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีทางด้านมาคัสครับกับเซเมโยครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอิปสวิชครับชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้คริสตัลพาเลซไปที่1-0 ส่วนด้านบอร์นมัธครับชนะ 3 แพ้ 2 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะสเปอร์ไปได้ที่1-0 คู่นี้ครับเจ้าบ้านครับยังกู่ไม่กลับครับนัดล่าสุดก็ยังมาแพ้คาบ้านอีกให้กับทางด้านคริสตัลพาเลซไปที่1-0 ส่วนด้านทีมเยือนครับยังทรงตัวอยู่ครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าเจ้าบ้านอิปสวิชครับคงยันไว้ได้คงไม่น่าแพ้คาบ้านเป็นนัดที่ 2 ติดกันและน่าจะเฉือนเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 1-1 หรือไม่ก็ 2-1 ครับคู่ที่ 4 ครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์ของค่ำคืนนี้ครับคู่ระหว่างด้านสเปอร์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเชลซีครับคู่นี้ครับเตะกันตอน 3 ทุ่มตรงครับที่สนามท็อตแนมทอสเปอร์สเตเดียมแฮนดิแคปครับเปิดมาที่ทีมเยือนครับต่อเสมอ สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดของทั้ง2ทีมครับสเปอร์ครับชนะ 1 ครับเชลซีชนะ 3 ครับและเสมอกันไป 1 เกมนัดล่าสุดครับเชลซีครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ที่2-0 ตารางคะแนนล่าสุดครับสเปอร์ครับแข่ง 14 ครับชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 6 ได้ 28 เสีย 15 มี 20 คะแนนอยู่ที่ 10 ของตารางส่วนด้านเชลซีครับแข่ง 14 ครับชนะ 8 เสมอ 4 แพ้ 2 ได้ 31 เสีย 15 มี 28 คะแนนอยู่ที่ 2 ของตารางวันนี้ครับสเปอร์ครับมาในแผน 4-3-3 ครับมีทางด้านจอห์นสันครับโซรันกี้ครับครูเชฟกี้ครับยืนเป็น 3 ประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตูส่วนด้านเชลซีครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีทางด้านเอ็นคุนคูครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีจอฟิลิกครับกับมาดูเอเก้ครับยืนซ้ายขวาช่วยเล่นเกมลุกฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านสเปอร์ครับชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นัดล่าสุดครับออกไปแพ้บอร์นมัธมาที่1-0 ส่วนด้านเชลซีครับชนะ 4 เสมอ 1 นัดล่าสุดครับออกไปถล่มเซาท์แฮมป์ตันมาที่5-1 คู่นี้ครับเจ้าบ้านครับฟอร์มยังไม่ดีขึ้นเลยครับฟอร์มยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่ครับล่าสุดครับดาวยิงอย่างซอนฮึงมินครับไม่มีรายชื่อใน 11 ตัวจริงครับคงต้องมีอะไรภายในอย่างแน่นอนครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างเชลซีครับฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องนัดล่าสุดครับก็ไปถล่มคู่แข่งมาถึง5-1 กับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าเชลซีครับชนะสบายๆครับเพราะตอนนี้เจ้าบ้านครับฟอร์มยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับและฟอร์มยังไม่ค่อยสม่ำเสมอสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 2-0 หรือไม่ก็ 3-0 ครับคู่ที่ 5 ครับเราไปที่ศึกกันโชซีรีอาอิตาลีครับคู่ระหว่างทางด้านนาโปลีครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านลาซิโอครับคู่นี้ครับเตะกันตอน 2:45 ครับที่สนามดิเอโกอามันโดครับแฮนดิแคปครับเปิดมาที่เจ้าบ้านครับลบ 0.5 สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดครับนาโปลีครับชนะ 1 ครับลาซิโอชนะ 3 ครับและเสมอกันไป 1 เกมนัดล่าสุดครับลาซิโอครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ที่3-1 ตารางคะแนนล่าสุดครับนาโปลีครับแข่ง 14 ครับชนะ 10 เสมอ 1 แพ้ 3 ได้ 38 เสีย 17 มี 32 คะแนนอยู่ที่ 2 ของตารางส่วนทางด้านลาซิโอครับแข่ง 14 ครับชนะ 9 เสมอ 1 แพ้ 4 ได้ 29 เสีย 17 มี 28 คะแนนอยู่ที่ 5 ของตารางวันนี้ครับนาโปลีครับมาในแผน 4-3-3 ครับมีทางด้านคาวาสเกเลียครับลูกากูครับมาเตโอครับยืนเป็น 3 ประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตูส่วนด้านลาซิโอครับมาในแผน 4-3-3 เช่นเดียวกันครับมีทางด้านซักคนี่ครับวาเลนตินครับอีชักเซนครับยืนเป็น 3 ประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านนาโปลีครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นัดล่าสุดครับออกไปโดนลาซิโออัดมาในบอลถ้วยครับที่3-1 ส่วนทางด้านลาซิโอครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านอัดนาโปลีไปที่3-1 คู่นี้ครับนัดล่าสุดครับไปเจอกันในบอลถ้วยโคปาอิตาลีครับเป็นทางด้านลาซิโอครับเอาชนะไปได้ แต่วันนี้ครับเป็นบอลลีกครับและยังมาเล่นในบ้านนาโปลีอีกกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าสูสีกันครับกินกันไม่ลงแน่นอนครับไปทางด้านกำแพงสูงต่ำดีกว่าน่าจะมีให้เห็น3เม็ดขึ้นอย่างแน่นอนสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 2-1 หรือไม่ก็ 3-2 ครับคู่ที่ 6 ครับเราไปที่ศึกลาลีกาสเปนครับคู่ระหว่างทางด้านแอตมาดริดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเซบีย่าครับคู่นี้ครับเตะกันตอนตี 3ตรงครับที่สนามริยัสแอร์เปโรปารุเจโนครับแฮนดิแคปครับเปิดมาที่เจ้าบ้านครับ-1 ลูกสถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดครับแอตมาดริดครับชนะ 3 ครับเซบีย่าชนะ 1 และเสมอกันไป 1 เกมนัดล่าสุดครับเซบีย่าครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะไปได้ที่1-0 ตารางคะแนนล่าสุดครับแอตมาดริดครับแข่ง 15 ครับชนะ 9 เสมอ 5 แพ้ 1 ได้ 26 เสีย 8 มี 32 คะแนนอยู่ที่ 3 ของตาราง ส่วนด้านเซบีย่าครับแข่ง 15 ครับชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 6 ได้ 14 เสีย 19 มี 19 คะแนนอยู่ที่ 12 ของตาราง วันนี้ครับแอตมาดริดครับมาในแผน 4-4-2 ครับมีทางด้านอันวาเรสครับกับคิดมันครับยืนเป็นคู่หน้าช่วยกันจบสกอร์ส่วนด้านเซบีย่าครับมาในแผน 4-3-3 ครับมีทางด้านฟอร์นันเดสครับโรเมโรครับแล้วก็โดดี้ครับยืนเป็น 3 ประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านแอตมาดริดครับชนะทั้ง 5 เกมรวดครับนัดล่าสุดครับออกไปชนะคาเซมิโร่ทีมจากดิวิชั่น 5 ของสเปนครับในบอลถ้วยมาได้แบบสบายๆครับที่3-1 ส่วนทางด้านเซบีย่าครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นัดล่าสุดครับออกไปเอาชนะ UE โอรอนทีมจากดิวิชั่น 3 ของสเปนครับในบอลถ้วยมาได้แบบสบายๆเช่นกันครับ3-1คู่นี้ครับนัดล่าสุดครับไปเตะบอลโคปาเดเลมาครับและชนะกันมาทั้งคู่ครับแต่วันนี้ครับแอตมาดริดครับได้เล่นในบ้านครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าสบายๆครับน่าจะชนะได้เพราะทีมเยือนอย่างเซบีย่าครับฟอร์มยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 2-0 หรือไม่ก็ 3-0 ครับคู่สุดท้ายครับเราไปที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับคู่ระหว่างทางด้านโวล์ฟสบวร์กครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านไนท์05ครับคู่นี้ครับเตะกันตอน 3 ทุ่มครึ่งครับที่สนามไวส์วาเกนอารีนาครับแฮนดิแคปครับเปิดมาที่เจ้าบ้านครับ-0.5 สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดครับโวล์ฟสบวร์กครับชนะ 3 ครับไนท์ชนะ 1 ครับและเสมอกันไป 1 เกมนัดล่าสุดครับโวล์ฟสบวร์กครับเปิดบ้านแพ้ไปแบบสู้ไม่ได้เลยครับที่3-1 ตารางคะแนนล่าสุดครับโวล์ฟสบวร์กครับแข่ง 12 ครับชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 4 ได้ 25 เสีย 19 มี 18 คะแนนอยู่ที่ 9 ของตารางส่วนทางด้านไนท์ครับแข่ง 12 ครับชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 3 ได้ 20 เสีย 14 มี 19 คะแนนอยู่ที่ 8 ของตารางวันนี้ครับโวล์ฟสบวร์กครับมาในแผน 4-4-2 ครับมีทางด้านโทมัสครับกับอามูราครับยืนเป็นคู่หน้าช่วยกันจบสกอร์ส่วนทางด้านไนท์ครับมาในแผน 4-3-2-1 ครับมีทางด้านโจนาธานครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีทางด้านแจรีซอครับกับเนเบลครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านโวล์ฟสบวร์กครับชนะ 4 เสมอ 1 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านอัดฮอฟเฟนไฮไปแบบสบายๆครับที่3-1 ส่วนด้านไนท์ครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะออฟเฟนไฮไปได้เหมือนกันครับที่2-0 คู่นี้ครับเจ้าบ้านครับดูดีกว่าครับจากฟอร์ม 5 นัดล่าสุดครับแล้วก็สถิติการเจอกันกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับเจ้าบ้านเอาอยู่อย่างแน่นอนครับสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ 1-0 หรือไม่ก็ 2-1 ครับสรุปแนวทางทีเด็ดเฮียปั้นวันนี้ครับคู่แรกครับให้ไปทางด้านฟูแล่มครับคู่ที่2ครับให้ไปทางด้านเลสเตอร์ครับคู่ที่3ครับไปทางด้านอิปสวิช คู่ที่4ครับไปทางด้านเชลซีคู่ที่5ครับไปทางด้านกำแพงสูง 2.5 คู่ที่6ครับไปทางด้านแอตมาดริดคู่ที่7ครับไปทางด้านโวล์ฟสบวร์กได้เลยครับส่วนใครครับที่อยากจะได้มากกว่าหน้าช่องครับหรือว่าอยากได้ตัว VIP สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ให้กับทีมงานทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ